สวัสดีจากโตเกียวนะคะ เดี๋ยววันนี้ป้องจะพาทุกคนนะคะ ไปอัปเดตของใหม่ที่เพิ่งออกวางขายนะคะ ช่วงปลายปีนี้นะคะ ตามไปดูกันเลย
Someone tell me why you learn something new. I still think about you. Tell me everything. 내게 말해줘. Did you mean all the things you said?
มาดูที่ CANMAKE ค่ะ อันนี้เพิ่งมานะคะ จะเป็น Limited Package น่ารักมากเลยนะคะ เขาจะออกมาเป็นสีแบบชมพูแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นแบบหนังเทียมนะคะทุกคน แล้วก็มีตัวแปรงนะคะ ที่เป็นสีชมพู รอบนี้เนี่ยจะเป็นสีชมพู แบบนี้น่ารักมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีตัวนี้บ้างรีวิวไปแล้วนะคะ ซึ่งขายหมดอะทุกคน ขายดีมากนะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบ sleeping mask นะคะ เป็นเอาไว้ทาปากเนาะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเซรั่มขนตานะคะ CANMAKE ก็คือออกมาตลอดเวลาทุกคน อันนี้ก็คือดีนะ ตัวนี้น่าสนใจก็คือเนี่ยค่ะ เขาบอกว่าใช้ส่วนผสมบำรุงขนตาถึง 24 ชนิด K-palette ค่ะ ออกสีมาเป็น Limited นะคะ เข้ากับช่วง Autumn อันนี้ค่ะตัว Eyeliner นะคะ สีนี้ขายดีมาก จะเป็นสีโทนแบบส้มนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะก็จะเป็นแบบ pink แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นโทนเบจ แต่ว่าสีที่แบบขายดีแล้วก็ top hit ก็จะเป็นสีนี้ค่ะ ออกส้มๆ EXCEL นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัว Palette คิ้ว จริงๆก็แอบแนะนำไปในรอบที่แล้วแล้วแหละ ตอนนี้ก็จะเป็นแบบโทนนี้นะคะ มาแรงก็คือโทน Autumn นะคะ สวยจังเลยอ่ะ อันนี้สีใหม่นะคะ จาก EXCEL เป็น Liquid Lip แบบนี้ ออกมาใหม่ 2 สี ซึ่งสีนี้ขายหมดแล้วทุกคน LV12 นะคะ แบรนด์ EXCEL อีกหนึ่งอย่างที่อยากจะแนะนำมากๆนะคะ คือแปรงอันนี้บ้างซื้อมาแล้วมันดีมากทุกคน มันไม่ได้เพิ่งออกแล้วมันออกมาพักหนึ่งแล้ว แต่ว่ามันใช้ดีมากเลยนะคะ คือมันเป็นแปรงอายแชโดว์แบบว่าจะใช้แบบแนวกว้างอย่างนี้ก็ได้ หรือว่าจะใช้เป็นแบบแนวแคบนะคะ เป็นคล้ายๆ liner ก็ได้ ไซส์ M นะแนะนำเลยนะทุกคน 1,430 เยนเท่านั้นเอง ELIXIR ค่ะ อันนี้ออกตัว Retinol นะคะ เป็นสูตรใหม่มาแล้วนะคะ วางขายแล้วด้วย ตอนนี้มีแบบเป็นแพ็กเกจ limited คือแถมอันเนี้ยอันเล็กไว้ด้วยนะคะ อันนี้ดีมากทุกคนต้องใช้หมดหลอดแล้วดีจริงๆ แนะนำเลยนะคะ ใครมาญี่ปุ่นจัดไปเลยค่ะ ครีมตัวนี้นะคะ จะเป็น Total V Firming Cream ตัวนี้นะคะ เพิ่งออกมาใหม่ล่าสุดในไทยยังไม่เข้า แต่ว่าลองเนื้อเราดีมาก แล้วก็ทำให้ผิวของเรา bounce ขึ้นนะคะ อันนี้รอลุ้นรางวัลปลายปีเลยอะ คือ ELIXIR คือแบบดีหลายอย่างอะ เดี๋ยวเรามาดูตัวเมคอัพกันบ้างนะคะ มาที่ Visee มีอะไรออกใหม่ ของออกใหม่ก็จะเป็นพวกลิปพวกนี้ค่ะ คือเขาจะมีแบบ glitter นะคะ นี่ จะเป็นสีใหม่ ตัวมาสคาร่าก็ออกใหม่นะคะ Visee คือดีทุกอย่างเลยทุกคน แล้วก็มีอันนี้ที่แบบไม่อยากให้พลาดเลย อันนี้เพิ่งออกมาใหม่นะคะ อันนี้เป็นสีใหม่ของเขาเลยนะคะ จะเป็นสีเบจ ซึ่งอันเนี้ยต้องใช้ไป 2 อันแล้วว่าคือดีมาก ตอนนี้ก็ใช้คือแบบปากมันจะแบบฉ่ำๆ แล้วก็เย็นๆนะคะทำให้ปากของเราเจอๆนิดนึง แต่ว่าอันเนี้ยเป็นสีใหม่นะคะ อันนี้จะเป็น Limited Color นะคะ เป็นช่วงแบบ autumn นะคะ จะเป็นแบบโทนม่วงๆเนาะ แล้วอันนี้ก็สวยนะ เนี่ยอันนี้จะเป็นโทนเขียวชมพู แนะนำเลยอันนี้เป็นสีออกใหม่นะคะ นี่ทาเราได้แบบนี้ โอ้ อันนี้เคส เฮ้ย เหมือนงานศิลปะเลยอะ สวยมาก ของเคสนะคะ ออกมาใหม่ เฮ้ย palette สวยมากทุกคน เหมือนแบบงาน art อะ เฮ้ย ชอบมากเลย อันเนี้ยสวยสวยมากๆ โซเอาไปเรียบร้อยแล้วนะคะ วิงสวยมาก แล้วก็แบบโหยสี เนื้อเนียนมากเลยทุกคน อันนี้ ถ้าเข้าไทยนี่ห้ามพลาดเลยนะ มี2 palette นะคะ อันนี้คือมาสคาร่านะคะ แล้วก็อันนี้เป็น gloss นะคะ ออกมาใหม่ แล้วก็แปรงค่ะทุกคน แปรงจากเคสใช้ดีมากนะคะ โดยเฉพาะตัวแปรงคอนซีลเลอร์นะ อันเนี้ยคือชอบมากเลยนะคะ แล้วก็แปรงเขียนคิ้วของเขาอะอันใหญ่ๆ อันเนี้ยก็คือใช้ดี เนี่ยแปรงคอนซีลเลอร์ของเขาจะมีความแบบว่ามนๆกลมๆนะคะ เกลี่ยได้ง่ายมากๆ ส่วนแปรงคิ้วเนี่ยใหญ่แค่ไหน คือใหญ่เท่านี้ ใหญ่มากนะคะ ก็ใช้แบบเหมือนเขียนคิ้วฟุ้งๆอะทุกคน มันจะแบบไม่ใช่คิ้วแบบคมอะ เคสนางมี cushion แล้วนะ มีทั้งหมด 3 สีนะคะ ยังไม่เคยลองเลย อันนี้ของเขาจะเป็น Color Cushion นะคะ คือมันจะออกเป็นสีแบบว่าปรับโทนสีของเรามากกว่านะ มีสีชมพูนะคะ สี Apricot แล้วก็ Lilac SK2 แล้วก็ ELIXIR จับเซต ELIXIR จับเซตแบบว่าน่ารักดีนะคะ แล้วก็มาครบเลยอะตัวดัง ว้าว อันนี้คุ้มมาก ตัวนี้ดีมากเลยนะ เขาจะเป็นแบบว่าเป็นครีมเรตินอลนะคะ ที่ลดเลือนพวกริ้วรอยนะคะ เอตูเซ่นะคะ น่ารักมากๆเลยอะแต่ละอย่าง อันนี้ค่ะเพิ่งออกมาใหม่จะเป็นตัว Eye Shadow เป็น Two Tone โอ้ เนื้อดีมาก คือเนื้อเขาจะแบบว่าทำมาเพื่อช่วงนี้เลยนะคะ คือเนื้อเขาจะมีความชุ่มชื้นทุกคน คือแบบ ผิวแห้งๆอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถใช้ได้นะคะ เอตูเซ่นะคะ เขาออกมาสคาร่ามาใหม่ค่ะทุกคนมี 3 สีนะคะ อันนี้จะเป็นแบบ Pure Brown นะคะ เป็นสีแบบว่าน้ำตาลนุ่มๆแบบปัดแล้วแบบละมุนมากเลย หรือว่าจะเป็น Lavender Black นะคะ แต่ว่าออกมามันเหมือนแบบน้ำเงินเนาะ แต่เขาบอกมันเป็นสี Lavender อะแล้วก็อันนี้เป็นเบอร์แกนดีนะคะ อันนี้จากแบรนด์ Integrate นะคะ ก็จะเป็นแบรนด์แบบว่าน่ารักน่ารักแล้วก็ราคาไม่ได้แพงค่ะ อันนี้คือตัวที่ไวรัลนะคะ จะเป็นแป้งค่ะ เขาบอกว่าตัวเนี้ยคือทาไปแล้วเนียนมากๆ แล้วดูดิตลับแบบเล็กๆ น่ารักอะสีชมพูพาสเทลน่ารักมากๆนะคะ ตัวนี้เนี่ยคือจะให้ finish ที่มันแบบเรียบลื่นนะคะ อันนี้เป็นคอนซีลเลอร์ออกใหม่ <laughs> ไม่มี นี่คอนซีลเลอร์ออกใหม่มี 2 สีนะคะ ก็คือปกปิดพวกรอยหมองคล้ำรอบตานะคะ ก็จะใช้ออกอมส้มเนาะ แล้วก็สีเบจก็คือรอยสิวทั่วไป นี่ค่ะออกมาใหม่ ราคาน่ารักมากๆเลย 1,650 เยน อันนี้จากแบรนด์ Kiss นะคะทุกคน เพิ่งเห็นว่าเนี้ยเขาออกอายแชโดว์มาน่าใช้มากเลยอะแล้วก็สีดูดีมากๆ ชอบความแบบว่าวิ้งเดี๋ยวขอลองสีนะโอ้เฮ้ยวิ้งแบบว่าสะใจอยู่นะ เฮ้ยเนื้อดีนะ เดี๋ยวอันเนี้ยซื้อกลับไปนะคะเพราะว่าสีสวยสีสวย เนื้อดีเลย วิ้งแบบดีมากเลยนะคะ แล้วก็ราคาของเขาไม่ได้แพงด้วยอะ2,090 เยนนะคะ สีที่ขายดีที่สุด อันนี้ไม่ได้มองนะ แต่ว่าแบบเนี่ยเบอร์ 3 จริงๆ Pink Delight สีแบบน่ารักมากนะคะ หวานๆ ใสๆ แต่คิดว่าสีช่วงเนี้ยแนะนำเบอร์ 1 นะ เหมาะกับช่วงนี้นะคะ เป็น cocktail day
สีนี้สวยมาก อันนี้นะคะเบอร์ 1โดนแน่นอนนะคะ นี่ค่ะ
Kiss มีอีกอย่างหนึ่งที่ออกมาเป็น limited edition นะคะ ก็คือพวกนี้เลยนะคะ จะออกแนวแบบวิงวิงหลายอย่างเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็น pencil highlighter นะคะ เบอร์ 2 เบอร์ 3 โซเอาไปแล้วนะคะ แต่เบอร์ 1 ยังมีของน่าจะเพิ่งเติมนะคะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็น new color เป็น glitter eye color เหลือแค่อันสุดท้าย อันนี้เลยนะคะ นี่มันจะมีความวิงวิง pearl pearl ทาแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี้นะคะซื้อแน่นอนค่ะ จาก CEZANNE นะคะเพิ่งออกมาเลย เป็นไฮไลท์ค่ะทุกคน สีสวยมากๆ อันนี้นะคะ FASIO ก็จะเป็นมาสคาร่านะคะ อันนี้เป็นตัวที่ออกมาพักหนึ่งแล้วแหละต้องใช้อยู่นะคะ ก็คือติดทน อายแชโดว์จาก Majolica นะคะ รุ่นนี้ดังนะคะ ได้อันดับหนึ่งในหมวดของอายแชโดว์ด้วยในmiddle price นะคะ ของครึ่งปีแรกนะ อันนี้นะคะก็จะมีทั้งแบบเป็นตัว shimmer นะคะ แล้วก็เนื้อ matte เนื้อ glitter นะคะ เรียกว่าครบเลย สีนี้เก๋มากทุกคน เดี๋ยวซื้อไปนะ OR 701นะคะ สีนี้เลย สีอื่นๆก็สวยค่ะ ใช้ง่ายแต่ว่าสีเนี้ยเก๋มาก แล้วดู autumn มากเลยอะ
ลองให้ดูอีกสีนะคะ อันนี้เบอร์ ID 352 นะทุกคน อันนี้ก็สวย นี่ค่ะสีนี้ โคเซ่เซกิเซนะคะ เขาออก BB Essence มาใหม่ค่ะ อันนี้เข้าไทยแล้วนะคะ ราคาแบบโอเคด้วย จริงๆซื้อในไทยก็ได้แหละ แต่ว่าที่ญี่ปุ่นก็มีนะคะ แล้วก็ของเขาจะมีทั้งหมด 2 สี ของมันได้ใช้เบอร์ 1 นะคะ คือเรียบเนียนไปกับผิวเลย แล้วก็ได้รับการบำรุงอย่างดีนะคะ กันแดดก็ดีด้วยこれは新商品ですか？
そうですね。こちら
いつから？
ですね、10月の、
お
10、はい、もう最近に出ました。
あ、最近か。
10
มันมีสิ่งนี้เพิ่งออกมาใหม่นะคะ ช่วงเดือนตุลาทุกคน เราแป้งก็ซื้อมา นี่เอามา 2 อันเรียบร้อยแล้วนะคะ มันขายดีมาก อันนี้นะคะจากตัวโคเซ่นะคะ ก็คือ One by Kose นี่ค่ะ มันจะเป็นแท่ง stick แบบนี้ทุกคน แล้วก็สามารถถูบริเวณรอบตาคือใช้บนเมคอัพก็ได้นะคะ สามารถใช้ได้ 24 ชั่วโมงนะคะ นี่ถูแบบนี้ แล้วก็อีกอันนึงที่ออกมาใหม่เมื่อกี้ลองแล้วว้าวมากทุกคนก็คือชิ้นนี้นะคะ เขาจะเป็นแบบเนื้อ balm ค่ะ แล้วก็พอทาไปเสร็จนะเนี่ยเห็นปะริ้วรอยต่างๆอ่ะจางลงเลยนะคะ ก็คือมันจะมีแบบเอฟเฟกต์นิดนึง แล้วก็พอทาเสร็จแล้วนะคะ จาก balm เนี่ยเขาจะเปลี่ยนเป็นน้ำค่ะ อันเนี้ย feel good มากๆแบบเย็นๆผิวนะคะ ลองดูค่ะ One by Kose นะคะ อันนี้ 5,000 เยนค่ะ
です。これ美容液で、ですね、オールインワンなんですけど、ちょっと
なんだろう。はい。お。
多かった。こう、最初はバームなんですけど、
うん。
なじませていくと、
あ、ジェルみたい。あ、液体。
液体になります。はい。で、
มีแชมพูอันนี้นะคะ ออกใหม่นะคะ เขาจะเป็น organic oil 100%นะคะ กลิ่นดีมากทุกคนกลิ่นดีทุกอันเลยต้องมาลองด้วยตัวเองนะคะ อันนี้จะออกเป็นแนวแบบ citrus สดชื่นนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะหวานหวานเป็นแบบ flower นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นลาเวนเดอร์แบบหอมอโรมานะคะอันเนี้ยอยากให้ทุกคนลองแล้วต้องชอบแพ็กเกจของเขาอะคือเขาทำเป็นแบบอันนี้เป็นพลาสติกอะนะ แต่ว่าเป็นแบบลายไม้นะคะ ชอบอะอันนี้ดีนะคะ ลองมาดูค่ะ Prima Vista ค่ะทุกคน อันนี้นะคะ เขาจะเป็นเขาเรียกเป็น cushion roller เนาะ มาเป็นเซตแบบนี้นะคะ ก็คือเขาจะมี roller แล้วก็ตัว cushion ของเขาก็จะเป็นแบบเนื้อเจลๆแบบนี้ค่ะ นี่หน้าตาเป็นแบบนี้ มันนุ่มเฮ้ยมันนุ่มมากเลยทุกคนเนี้ย นุ่มๆอ่ะ แล้วก็คือกลิ้งค่ะ ใช้วิธีการกลิ้ง กลิ้งบนผิวนะคะไม่ค่อยปกปิดค่ะชิ้นนี้นะคะ ลองแล้วไม่ค่อยปกปิดแต่ว่า feel good มากๆ แล้วก็ใช้สนุกค่ะ จากค่ายโซฟีน่านะคะของแบรนด์โอเบนะคะเขาก็ออกมา 2 สีใหม่ อันนี้มันจะเป็นอายแชโดว์แบบเป็นรุ่นฮิตเลยค่ะทุกคนเบอร์ 17 กับ 18 นะคะ จะเป็นสีใหม่นะ เวลาใช้อะคือเขาจะมีตัว applicator แบบเนี้ยคือเราปาดเข้าไปปุ๊บ แล้วก็ปาดทีเดียวก็คือได้สีตามนี้เลย คือใครที่แบบ layer ไม่เป็นอะไรเงี้ยค่ะ สามารถแบบใช้อย่างนี้ได้เลย ง่ายมากนะคะ อันนี้ก็ลองดูค่ะ ราคาไม่ได้แพงมาก 2,405 เยนค่ะ ยาทาเล็บจาก CANMAKE นะคะ มีสีใหม่นะคะ จะเป็นเบอร์ 86 อันนี้นะคะ สีออกน้ำตาล นี่เลยนะคะ น่ารักดีค่ะ แล้วก็แค่ 396 เยนเองนะคะ ส่วนสีฮิตอีกอันนึงนะคะ คืออันนี้นะคะ จะเป็นเบอร์ 52 เป็นตัว N นะคะ คือจะมีความแบบว่า mermaid mermaid นิดนึง ยาทาเล็บ CANMAKE ดีนะคะทุกคน ลองดูนะ อาจจะไม่ได้ทนมากแต่ว่าสีสันน่ารักแล้วก็ไม่ได้แพงค่ะ เบอร์นี้ก็ออกใหม่นะคะ เป็นสีออกมัสตาร์ดนะคะ
มันก็ต้องมีแต่ญี่ปุ่นนั่นแหละจ้าถึงจะมีอะไรแบบนี้นะคะ อันนี้มันคือแบบเป็นผ้าคลุมผมไม่ใช่สิ ก็ได้เลยเป็นผ้าที่ทำให้ผมแห้งไวอ่ะ ก็เนี่ยคือใส่เข้าไปผมจะแห้งไวขึ้น 30% นะคะ มี 3 สีให้เลือก จริงอะเปล่าเนี่ย
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะคะ จะเป็น vlog ค่ะ พาไปที่ทั้งฮาโกเนะ คาวากุจิโกะ แล้วก็โตเกียวนะคะ ห้ามพลาดเลยจ้า